เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming นะครับและวันนี้เราอยู่ในเกม Anime Last Stand นั่นเองครับเพื่อนๆก็เป็นเกมดีที่เรารักนั่นเองครับ โอเคไม่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมา Evo ตัวเช่นเดิมนะครับซึ่ง ระหว่างที่ผมหาตัวละครเนี่ยครับก็ ก็ศึกษาในวิกิพีเดียนะครับว่าตัวไหนที่ผมยังขาดหายไปบ้างซึ่ง โดยประมาณการเนี่ยที่ผมขาดไปมากที่สุดก็คือธาตุน้ำนะครับเพื่อนๆธาตุน้ำผมยังไม่ได้โหดมากถึงจะได้กาโร่มาแล้วก็ยังไม่ได้โหดมากผมก็เลยเห็นนะครับเห็นว่ามีสองตัวที่ในในคลังของผมนะครับที่สามารถ อีโว แล้วมันติด meta ได้นั่นก็คืออิโซโกะนะครับหรือว่าอิซากินั่นเองนะครับ อิซากิในเรื่องบูล็อกนั่นเองครับเพื่อนๆก็ จะ อีโว ตัวนี้และ มันมี passive พิเศษครับเพื่อนๆก็คือถ้ามันยืนคู่กับอีกตัวหนึ่งจะทำให้ตัวอีกตัวหนึ่งนั้นโหดมากนะครับโหดมากพูดง่ายๆก็คือมันเป็นตัวยืนคู่นั่นเองครับจะมีการ buff เพื่อนนะครับอ่าก็คือตัวนี้ครับไคเซอร์นะครับ ไคเซอร์บาสตาร์ดนะครับสองคนนี้ก็เคยเล่นด้วยกันนะครับในภาคอ่า World นะอ่าก่อนไปบอลโลกนะครับก็คือ ภาคลีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อยู่ในมังงะนะครับโอเคเราจะ อีโว สองตัวนี้เราจะมาเริ่มจากไคเซอร์ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็คือ ตอนนี้ stat ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปรีก็ได้ก็คือ buff อวตารนะครับ buff อวตาร damage สิบเอ็ดล้านนะครับทีนี้เราก็จะ อีโว ไปเลยของที่ใช้ใน อี โว นะครับหาได้ง่ายๆเลยก็คือ Water Essence นะครับก็คือฟาร์ม Water ธรรมดาแล้วก็ Mystic Spirit Shard แล้วก็ Legendary Shard นะครับ ส่วน Blue Rose หาได้จากไหนนะครับตามผมมาเลยครับเพื่อนๆก็จะอยู่ใน raid นะครับ ใน raid นี้เลยเพื่อนๆต้องไปลง raid นะครับสำหรับการหาของนี้ทั้งของ Evo ของอิซากิด้วยนะครับก็คือใน raid ของ ยู สิบแปด นะครับด่านที่ด่านที่หกนะครับเพื่อเพื่อเก็บสองตัวนี้ด้วยนะครับก็คือเราต้องการเก็บแต้มเหรียญนะครับในด่านที่หกนะครับเพื่อที่จะเอามาแลกของนั่นเองครับแล้วก็ถ้าเรา ดันด่านที่หกได้มันก็จะมีโอกาส drop สองตัวนี้นะครับก็คือ ไซอิกับชิโดนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ไหวก็สามารถฟาร์มด่านหนึ่งด่านสองไปก็ได้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าเดิมแต่ว่าก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือเอาของ Evo นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเอาของ Evo ของทุกตัวนะครับในซีรีส์ Blue Lock ได้จากในนี้เลยไม่ว่าจะเป็น ปะโลนะครับเลนลินนะครับแล้วก็ชิโดนะครับอันนี้ก็ซาอินะครับเป็นนากินะครับอันนี้ก็จะเป็นของไคเซอร์นะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นของ อิซากินั่นเองนะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้เลย ก็เราก็จะไป อีโว พร้อมๆกันนะครับก่อนที่จะไปรีวิวนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะ อีโว ไคเซอร์ไปก่อนละกัน โอ้รอบนี้ อี โว ถึงสองตัวเลยนะครับเพื่อนๆก็คือไคเซอร์นะครับอือหือ ค่อนข้างที่จะเท่ไหนลองใส่ชุดดูสิ อะไร โอเคไม่เป็นไร ไปกันต่อ อิซากินะครับโอเคเราก็จะ อี โว ไปเลยของก็เหมือนกันนะครับคล้ายกันเปลี่ยนแค่ของ อี โว เท่านั้นเราก็ อี โว อิซากิไปเลยนะครับเป็นร่าง vision พูดง่ายๆคือร่างที่เก่งออกมาระดับหนึ่งแล้ว damage triple S นะครับ ก็เวลหนึ่งนะครับตีอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก ล้านนะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างที่จะ โอ พี นะครับสำหรับไคเซอร์ก็จะตีอยู่ที่ สี่สิบ ล้านนั่นเองครับเป็นธาตุน้ำทั้งสองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาทั้งคู่นะครับใส่ไว้ในทีมแล้วกัน ก็จะเป็นระดับ ultimate นะครับเดี๋ยวเราจะ drop คิริโตะลงไปก่อนนะครับแล้วก็เอาไคเซอร์เข้ามาแล้วก็เอาโกโจลงไปและก็เป็นอิซากิเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมสามารถให้อาหารเขาได้เต็มไหม เหมือนจะไม่นะครับลอง feed ไปสักตัวก่อนแล้วกัน คิดว่าอิซากิน่าจะ work ที่สุดนะครับในการ feed เวลเจ็ดสิบห้านะครับนี่คือหมดแล้วนะครับโอเค feed เข้าไปอีก ตัวได้แปดสิบสองโอเค แปดสิบสองก็อยู่ที่เริ่มต้น damage อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับเพื่อนๆครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด Infinite เหมือนเดิมนะครับก็จะอยู่ช่วงรีวิวตัวละครนั่นเองครับ ก่อนอื่นเราก็จะรีวิวเป็นตัวไหนดีเป็นไคเซอร์ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ buff damage มานะครับ damage เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ อ่าแสนหนึ่งนะครับแสนสองนั่นเองครับเพื่อนระยะอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า นะครับจะ buff อวตารนั่นเองโอเคเดี๋ยวจะลองวางดูนะครับ ปุ๊บ ท่าก็เป็นการเตะบอลนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็นการเตะ อู้ นี่เตะเร็วไหมเดี๋ยวเราลองดูไปช้านิดหนึ่งครับ อ่าเป็นการเตะบอลอ่าซึ่งน่าจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับเพราะว่าบูล็อกมันจะทำ damage ยังไงถ้าไม่เตะบอลนะครับเพราะฉะนั้นก็คงเตะบอลทั้งหมดโอเคไปกันต่อนะครับ โอเคไปกันต่อ เวลหนึ่ง up สามพันนะครับ up ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนท่าโอเคตอนนี้ยังไม่มีเงิน ที่ up มาแล้วไปเรื่อยๆนะครับขึ้นเวลเจ็ดนะครับ up หกหมื่นก็จะได้ท่าไคเซอร์ bicycle kick นะครับ damage ก็จะ buff เป็น สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านเออสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่เปลี่ยนท่านะครับตอนนี้เดี๋ยวรอเงินสักครู่หนึ่งนะครับรอเงินสักครู่หนึ่ง โอเค อ่าเป็นท่าเตะนะครับโอเคแล้วก็ up ไปเลย ทีนี้ ท่ามันก็จะเป็น A Full เอ โอ อี นะครับเพื่อนๆ Full เอ โอ อี ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ อ่าระยะก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ โอ้เป็นการเตะบอลออกไปนั่นเอง เท่ดีนะครับเพื่อน โอ้ย เท่ดีนะครับ เท่ดีนะครับเพื่อนๆก็คือ แบบท่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ cool เลยนะครับไคเซอร์ก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทนะครับในเรื่องโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจะไปกันต่อนะครับ ก็อัพเรื่อยๆนะครับ จนเวลสิบเอ็ด นะครับ เวลสิบเอ็ดก็คือหนึ่งแสนนะครับเวลสุดท้าย damage จะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเก้า ล้านย้ำนะครับ นี่คือเวลหนึ่งของไคเซอร์นะครับเพื่อนเวลหนึ่งนะครับ โอเค ก็ไม่มีการเปลี่ยนท่านะครับเวลสิบเอ็ดก็จะตีอยู่ท่าเดิม แต่ว่าจะมาบอก passive นะครับ ก็คือ passive ของไคเซอร์เนี่ยคือทุกๆ สามสิบ ครั้งนะครับไคเซอร์จะเพิ่มระยะของเขานะครับ ขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในการโจมตีครับ พูดง่ายๆคือยิ่งตีระยะยิ่งไกลขึ้นนะครับ ก็คือสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วก็ลดลด cooldown ของเขาลงเรื่อยๆนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อถึงขีดขีดจำกัดหรือว่าพูดถึงง่ายก็คือ buff สูงสุดแล้วนะครับ จะทำให้อัตรา critical critical ของเขาเพิ่มเห็นไหมครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซึ่งแต่ก่อนไม่มีนะครับเพื่อน ซึ่งแต่ก่อนไม่มีนะครับ ทีนี้มันก็จะมีอ่า Strike Rivalry ครับเขาเรียกก็คือ buff คู่หูนั่นเองครับ ก็คือถ้ามีอิซากิอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้ามีอิซากิอยู่ใกล้ๆเขานะครับ มันก็จะได้ buff พิเศษออกมานะครับ ก็คือเขาจะได้ buff ระยะนะครับ และ buff damage นะครับ ทุกๆการโจมตี สิบ ครั้งนะครับ สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โอ้โห ก็คือ buff damage เข้าไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้ามีอิซากิ โอเค เราจะลองเรียกอิซากิมา น่าจะอยู่ใกล้ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองลองดูนะครับว่าเขาตีไปเรื่อยๆเนี่ย damage เขาจะขึ้นไหม damage เขาจะขึ้นไหม ก็จะเป็นการโจมตีเตะบอลเหมือนกันนะครับ เตะบอลตามสไตล์กองหน้าเลย อ่า บอลคนละลูกนะครับ บอลคนละลูกเลย ทีนี้เราก็จะมาดู skill ของ อ่าอิซากิกันบ้างนะครับ ก็คือทุกๆการโจมตีนะครับ ของอิซากินะครับ ทุกๆการโจมตีนะครับ ยี่สิบ ครั้งจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็คือเป็นโหมดโฟกัสความเร็วนะครับ เพื่อนๆ จะมี power focus นะครับ กับอ่าโหมด อ่า critical นะครับ speed focus นั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือจะมีอยู่สองโหมดในการโจมตี ยี่สิบ ครั้ง ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแบบตายตัวนะครับผม อืม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ก็คือทุกๆ เจ็ดสิบห้า วิเห็นไหมครับ การ expo exposure นั่นเองก็คือ อิซากิจะสร้าง Ego Buff นะครับ ให้กับ unit ในระยะนะครับ ก็คือเพิ่มความเสียหายอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ และบวกระยะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะครับเพื่อนๆ อ่า เป็นเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ ส่วนตัวของเขาเองเมื่อสิ้นสุด buff แล้วก็จะบวกให้ตัวเองนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวยๆ งามๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเขาจะ buff ยังไง เจ็ดวินะครับเดี๋ยวเราลอง อีกหกวิเราจะลองดูไคเซอร์ว่าจะมีการ buff อะไรเกิดขึ้นไหมครับอ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะมีอีโก้ขึ้นบนหัวเป็นเวลาหกสิบวินาทีจากแล้วก็จะ buff damage ขึ้นมาค่อนระยะหนึ่งเลยนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดหก วิ M นะครับ อ่า คู่หูคู่ฮาจริงๆนะครับเพื่อนๆ ก็อัพไปต่อต่อไปก็จะเป็นเบลเจ็ดอัพ สี่หมื่น นะครับก็จะเป็น Direct Curve Kick นะครับก็จะเป็นท่ายิงเหมือนเดิมน่าจะเป็นท่ายิง โค้งๆนะครับโอ้โหเหมือนกันเลยไหมเนี่ย ต่างอะไรกันเนี่ย โค้งไม่ต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆ ไปกันต่อ ก็อ่าก็มีอยู่สองท่าอ่าแต่ว่า อิซากินะครับจะมีท่า อ่า active ด้วยนะครับก็คือท่ารักนั่นเองนะครับเพื่อนๆท่ารักนี้ทำอะไรได้ก็คือ อ๋ออย่างที่ผมเล่าก็คือสามารถเลื่อนโหมดได้ โอ้ cutscene โอ้โห เจ๊ แล้วทำได้ อ่านใหม่สิ เป็นท่า buff เป็นท่า buff นะครับเพื่อน อ่าเห็นไหมครับเป็นท่า buff ให้ก็คือตอนนี้โจมตีอยู่ที่ หกสิบ เอ็ม แล้ว อืมแต่ ท่าสวยมากยอมรับเลยว่าท่าท่าดีมากครับ อยู่ท่ายืนหน่อยนะครับ อ่า โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่หู meta ธาตุน้ำนะครับก็ไม่ได้โหดถึงขั้นที่แบบติด tier หนึ่งของ meta ธาตุน้ำแต่ก็บอกได้เลยว่ามันสามารถเอาไปลง Inferno ได้อย่างแน่นอนนะครับธาตุน้ำสองตัวนี้ถ้ายิ่งยืนคู่กันแล้วก็บอกเลยว่าโหดแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับผมมีตัวที่จะมาสุ่ม reroll ให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าเกมกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเราก็มาอยู่ในหน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้บอกเลยครับว่ายังมีอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับซึ่งผมก็ฟาร์ม reroll มาระดับหนึ่งแล้วนะครับและผมก็ต้องการที่จะ สุ่ม reroll ให้กับลูกรักของผมนะครับซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็น คิริโตะนะครับที่ปลุกปั้นมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับก็คือเป็นตัวแบกของผมตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับทำไว้เถอะครับแบกได้ทุกด่านนะครับสำหรับคิริโตะทำไว้เลยครับ อ่าถ้าใครไม่มีอ่าของหรือว่ายังทำไม่ผ่านก็สามารถบอกผมได้ผมพาทำครับผมจะพาลุยฟรีๆไปเลยนะครับโอเคเราจะมาหาสุ่ม buff ที่ดีกว่าให้คิริโตะนะครับขอบอกไว้เลยว่าต้องการแค่ อวตารและกิจขึ้นไปเท่านั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ หวังว่ากิจจะเป็นตัวที่สี่ของเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็กดไปยาวๆเลยนะครับ
อย่าให้ใจร้ายเชียว จริงๆผมต้องเผื่อไว้เผื่อใจไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเอา Overlord เก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมมีแผนที่จะทำ godly วูคองอีกนะครับเดี๋ยวจะไม่มี reroll มาสุ่มนะครับโอเคก็ไปนะครับเผื่อมี cutscene ให้ประมาณห้าร้อย reroll แล้วกันนะครับถ้า
ไม่ได้แล้วก็พอแล้วกันนะครับเอา แต่มันไม่พอนะครับ และมันก็มานะครับผม ขอบคุณนะครับ ก็เป็น buff อวตารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา ถึงจะไม่ได้ buff กิจก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดขึ้นนะครับจากสองร้อยกว่าล้านเป็นสามร้อยสี่สิบสามล้านนะครับเพื่อนๆ ถือว่าโหดนะครับถือว่าโหดเลยนะครับเพื่อนๆสองร้อยยี่สิบสามเป็นสามร้อยกว่าล้านเนี่ยครับ โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับก็พอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี หน้าผมจะมาแนะนำอะไรเพื่อนๆก็รอติดตามชมได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามให้ครบห้าร้อย Subscriber เร็วๆนะครับสำหรับวันนี้ Catsgaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ